สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้ อันนี้รับแว่นไปแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
อ่าก็พอตัดแว่นไปแล้วใช่ไหมคะกับร้าน Clearvision เนาะก็ไปลองใช้อยู่สักประมาณแบบว่าสัปดาห์หนึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ค้นพบว่าเออเหมือนตัวหน้าแว่นกับหน้าเราอะค่ะอาจจะแบบว่ามีความคลาดเคลื่อนกันนิดนึงค่ะก็เลยอ่ากำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาหาร้านดีไหมแต่ว่าตอนที่เราคิดๆอยู่อะค่ะร้านอะก็ชิงโทรมาหาก่อนเลยชิงมาแบบว่า
ค่ะ
โทร follow up อา
เอ่อ โทรมา สอบถามความพึงพอใจ เอ่อโทรมา follow up ค่ะว่าเอ้ยแบบคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างตัดแว่นไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือร้านนี้เนี่ยนอกจากว่าสินค้าเยอะสินค้าสวยใช่ไหมคะแล้วก็พนักงานดูแลดีใส่ใจบริการดีแล้วเนี่ยเขาก็ยังแบบว่ามีความแบบว่าใส่ใจคุณลูกค้าตัดไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบเอ่อบริการหลังการขายก็ดีมากๆด้วยเช่นกันค่ะใช่วันนี้มาปรับนะคะก็ทางพี่เจ้าของร้านนะคะปรับให้แป๊บเดียวเองนะคะไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้โหแบบเข้ากับหน้าเรามากขึ้นแล้วก็แบบว่าเอ่อ
แล้ว
vision ของเราก็คือแบบ clear vision สมชื่อเลยค่ะ
อา <laughs>
<laughs> ใช่ก็คือแบบว่าชัดขึ้นแบบทันทีเลยก็คือแบบว่าเอ่อทางร้านเนี่ยก็คือมีผู้เชี่ยวชาญที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะใครที่ยังลังเลอยู่นะคะก็มาตัดแว่นที่ร้าน Clearvision ได้นะคะอย่างเอ่อตัวลูกค้าเองเนี่ยก็ตัดมาตั้งแต่ตอนเรียนนะคะตอนนี้ทำงานก็ยังกลับมาอุดหนุน Clear Clearvision อยู่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี